มาพี่น้องผม หาอยากหากินกลางท่ง กับบ่าวมีพาอีโตหมานพี่น้องผม จวดจัดไป ตี 3 ลืมสมวก ลืมกระโพก บ่แม่นหยังดอก หาไต่กบดีกว่า เอ้า อีหยังนะพี่น้อง เฮ้ย เฮ้ย อยู่กลางท่งนี่นะ เฮ้ย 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 อยู่กลางท่งคักๆ ว่ะ มันหากินหยังพี่น้อง มันหากินหยังพี่น้อง มันหากินหยังของมัน เฮ้ย มันก็คือบ่มีหยัง โอ้ มีน้ำอุจุอิจิ มีน้ำอุจุอิจิ โอ้ มันหากินเขียดบ่วะ นี่น้ำ ดึกแมงกันนะ ดึกแมงกันนะ